เขาไม่ร้อนหรอวะ เป็นคำถามที่ผมสงสัยมาหลายเดือนแล้ว โชว์โชว์หนึ่งที่เอาความร้อนมาบวกกับศิลปะ และความสงสัยมันก็ยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆอะ ควงยากไหม ฝึกยังไง และทำเป็นอาชีพได้จริงๆเหรอ วันนี้เพจที่จันทบุรีจะพามารู้จักกับบุรุษผู้เล่นกับไฟได้อย่างงดงาม
อืมแรกๆก็ที่เริ่มควงนะก็ชอบแหละครับมันเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ อีกอีกช่องทางหนึ่งก็คือเหมือนสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยครับประมาณนี้ความยากอะครับมันขึ้นอยู่กับที่เราต้องฝึกฝนแต่ละวันแต่ละครั้งอะไรเงี้ยแต่เราต้องมีเวลาให้กับการฝึกซ้อมนะครับไปหลายที่เหมือนกันนะผมมีทั้ง ไปเกาะเต่า ไปเกาะล้านอะไรเงี้ยแล้วก็ตามชายหาดตามที่เขาแบบมีนักท่องเที่ยวเยอะๆนะในสมัยเมื่อก่อนเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ถือว่ามีไหมมันก็มีบ้างมีพลาดโดนตัวบ้างแต่ถ้าแบบเวลาเล่นใช่ไหมคนที่เล่นอ่ะ มันความรู้สึกว่ามันก็มันก็จะอุ่นๆแต่คนที่แบบอยู่ อยู่ที่ว่าห่างจากเราไปผมรู้สึกว่าเขามาก็บอกคุยด้วยกันว่าเอ้ย ทำไมคุณเล่นแล้วมันไม่ร้อนขนาดผมอยู่ไกลๆผมยังร้อนเลยแต่สำหรับผมผมว่าผมมองทิศทางลมเพราะว่าไฟอ่ะมันจะอยู่ข้างหน้าแล้วผมก็ดูลมด้วยเวลาเราเล่นคือจะมองทิศทางลมอ่ะรู้รับรับไอ้ทิศทางลมให้ได้มากที่สุดว่าไฟมันจะไปทางไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าอุณหภูมิของไฟมันก็จะ เข้ามาหาเรา
ถ้ามีน้องๆอ่ะหรือแบบเพื่อนๆเงี้ยสนใจอ่ะเราต้องเริ่มจากไหนต้องฝึกฝนยังไงอ่ะ
ก็ ใน YouTube ก็มีนะหรือว่าจะแบบเข้ามาติดต่อ กับคนที่เล่นเป็นแล้วโดยตรงก็ได้ครับในการควงกระบองไฟผมว่ามันเป็นอิสระซะมากกว่าเป็นอิสระเลยแหละครับคือสามารถทำเงินได้ มาก พอสมควร
บอกได้ไหมเรทเดือน สูงสูงสุด
อ่าสูงสุดใช่ไหมครับก็ ขั้นต่ำเลยนะครับก็ หมื่นห้าครับ ถ้าถึงไปสูงสุดก็ สามถึงสี่หมื่นได้ครับต่อเดือนนะครับ
ต่อเดือนเลย
ใช่ครับถ้าอยากดูผลงานของพวกทีมผมนะครับก็มีที่ Mer Mar Sea เนี่ยครับแล้วก็ถ้าอยากเรียนรู้ติดต่ออะไรเพิ่มเติมหรือจะให้ไปโชว์งานที่ไหนได้ก็สามารถติดต่อได้นะครับเบอร์โทรแล้วกันนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แปด ครับชื่อหนึ่งนะครับหนึ่งควงกระบองไฟครับผม